ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลของผู้ขอรับการประเมิน นายเกรียงไกรวงศ์วิริยะชาติ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สถานศึกษา กศน.อำเภอวิเชียรบุรี สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบูรณ์ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ปี พุทธศักราช 2566 ถึงปีพุทธศักราช 2569 การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาครบทั้ง 3 ระดับ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และมีการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน มีการใช้แอปพลิเคชันกศน.อำเภอวิเชียรบุรี เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน มีแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แผนการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครู และแผนการนิเทศติดตามและรายงานผล การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น แอปพลิเคชันกศน.อำเภอวิเชียรบุรี Google Classroom Google Meet รวมไปถึงการใช้สื่อ Line Facebook Page ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ตามเกณฑ์ มีรายงานการประชุมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และรายงานการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ประจำปี 2565 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ปักหมุดผู้เรียนร้อยละ 80 ติดตามผู้เข้าสอบ NNET ร้อยละ 80 ติดตามผู้เข้าสอบปลายภาคร้อยละ 70 และมีเค้าโครงงานวิจัยตามประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาครูและผู้เรียนด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning กศน.อำเภอวิเชียรบุรี ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ปี พุทธศักราช 2566 ถึงปีพุทธศักราช 2569 แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 แผนการพัฒนาบุคลากร แผนการใช้จ่ายงบประมาณและการเบิกจ่ายงบประมาณของสถานศึกษา รายงานระบบบริหารงบประมาณ e-bucket ประจำปีงบประมาณ 2566 ประจำเดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนธันวาคม 2565 มีการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีที่บรรลุตามแผนปฏิบัติการประจำปี เช่น สรุปผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต ปรับความรู้พื้นฐาน รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติด โดยมีเกียรติบัตรแนบเป็นหลักฐาน เช่น เกียรติบัตรเพื่อแสดงว่ากศน.อำเภอวิเชียรบุรี เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านยาเสพติดดีเด่น นอกจากนี้ยังมีเกียรติบัตรที่เกี่ยวเนื่องในด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา เช่น เกียรติบัตรการเข้ารับการอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และคู่มือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาภาคเหนือ ประจำปี พ.ศ. 2565 สำหรับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใส ITA สร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ของหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณ 2565 และมีรายงานสรุปความพึงพอใจในการให้บริการการศึกษาของสำนักงานกศน.สำหรับผู้รับบริการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีแผนการปฏิบัติงานประจำปี 2566 แผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2566 มีโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสรุปโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างน้อย 4 โครงการ เช่น สรุปผลการดำเนินโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมที่ 3 การจัดกระบวนการเรียนรู้เตรียมความพร้อมในการทดสอบความรู้ ความคิดด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET 5 สาระการเรียนรู้ ครั้งที่ 2 ปี 2565 มีคำสั่งแต่งตั้งองค์กรนักศึกษา และรายงานการจัดกิจกรรมขององค์กรนักศึกษา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีคำสั่งมอบหมายงาน การประชุมชี้แจงบุคลากร รายงานการประชุมที่เกี่ยวเนื่อง มีคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้เรียนได้เข้าร่วมระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนไม่น้อยกว่า80%และรายงานผลการดำเนินงานในการปักหมุด สิ่งที่พบ สภาพปัญหา และการแก้ไขปัญหาของกศน.ตำบลทั้ง 14 แห่ง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รายงานผลการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น สรุปผลการดำเนินโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมที่ 2 กีฬากศน.วิเชียรบุรีเกม สานสัมพันธ์ต้านยาเสพติด มีแบบสำรวจความต้องการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง แผนการจัดการศึกษาต่อเนื่องปีงบประมาณ 2566 และรายงานการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องไตรมาสที่ 1-2 ประจำปีงบประมาณ 2566 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการใช้แอปพลิเคชันกศน.อำเภอวิเชียรบุรี รายงานการประเมินการรู้หนังสือ รายงานการปักหมุดคนพิการ และรายงานการประชาสัมพันธ์ข่าว PR Only ในเว็บไซต์ สื่อออนไลน์ และเพจอื่นๆ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการประชุมวางแผนร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการบันทึกลงนามร่วมมือกับภาคีเครือข่าย MOU เช่น บันทึกข้อตกลงการดำเนินโครงการหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ กศน.ประจำปี 2565 บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อขับเคลื่อนอำเภอ To be Number One และขยายเครือข่าย To be Number One บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวิเชียรบุรีกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เป็นต้น และมีรายงานผลการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น เข้าร่วมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ณวัดไร่ตาพุธตำบลสามแยก เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ สวนสาธารณะตำบลพุเตย เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เข้าร่วมพิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลยางสาว เป็นต้น การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและรายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา รายงานการให้บริการแก่ชุมชน เช่น โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร โครงการเกษตรธรรมชาติเพื่อสร้างแหล่งอาหารในชุมชน เป็นต้น มีรายงานผลการจัดกิจกรรมจิตอาสา และรายงานผลการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นให้กับผู้เรียนชุมชน เช่น กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม และการเข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่น การทอดผ้าป่ากฐิน และวันสำคัญต่างๆ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการประชุมชี้แจงครูและบุคลากร เพื่อร่วมจัดกระบวนการเรียนรู้ และมีรายงานผลการประชุม PLC ผู้บริหารสถานศึกษา มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อบริหารการศึกษา เช่น โปรแกรม IT โปรแกรม C-Smart โปรแกรม eBucket เป็นต้น ผู้บริหารสถานศึกษา ได้เข้ารับการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารอย่างน้อย 10 ชั่วโมง เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี 2565 และการจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนงานประจำปีงบประมาณ 2565 เป็นต้น การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีรายงานผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาครูและผู้เรียนด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน วิจัย เรื่องการพัฒนาครูและผู้เรียนด้านกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning กศน.อำเภอวิเชียรบุรี ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา วิธีดำเนินการ ดำเนินการวิจัยเรื่อง พัฒนาครูและผู้เรียนด้านการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning กศน.อำเภอวิเชียรบุรี เพื่อศึกษาสภาพการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐานของครูผู้สอน และดำเนินการจัดโครงการพัฒนาครูและผู้เรียนด้านการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ บุคลากรกศน.อำเภอวิเชียรบุรี และนักศึกษากศน.อำเภอวิเชียรบุรีทั้งหมด เชิงคุณภาพ ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐานเพิ่มมากขึ้น หลังจากเข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและผู้เรียนด้านการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน และมีทักษะในการจัดการเรียนการสอน สามารถนำการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน มาบูรณาการให้สอดคล้องกับรายวิชาสาระการเรียนรู้ทั้ง 5 สาระ จากการนำเสนอผลการปฏิบัติงานข้างต้น แสดงให้เห็นว่า การบริหารสถานศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา เป็นไปอย่างมีทิศทางตามแบบแผนของทางราชการ มุ่งความมีคุณภาพ ประสิทธิภาพของบุคลากร เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ เป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพ โดยการนำของนายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวิเชียรบุรี ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ